อืมอร่อย
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยกินอะไรกันน่ะ
โอ้โห
ด้วยดิ
เจ๊
สบายไหมครับเจ๊
หลับยันเย็นเลยนะเจ๊
แหมก็แค่นอนอ่านหนังสืออะแล้วกลิ่นสเปรย์ที่พวกแกฉีดไว้อะหอมหอมยังก็อยู่ในสปาเนี่ยก็เลยเผลอหลับไป
นั่นไง
แน่นอนอยู่แล้วครับเจ๊เพราะว่าสมุนไพรกำจัดไรฝุ่นเนี่ยมีส่วนผสมของสมุนไพรอย่างกานพลูแล้วก็อบเชย จึงมีกลิ่นที่ช่วยทำให้เจ๊เนี่ยผ่อนคลาย นั่งเล่นอยู่ในห้องในบ้านได้อย่างชิลๆสบายเลยครับเจ๊ นอกจากเรื่องผ่อนคลายแล้วนะ สเปรย์สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นที่คิวแนะนำเนี่ยยังช่วยกำจัดเชื้อรา แล้วก็แบคทีเรียบนเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วยนะครับ
เลิศอะอย่างนี้แกรีบไปหามาใช้เยอะๆเลยนะบอล
ได้เลยเจ๊ทีเนี้ยตื่นสายทุกวันหลับเพลินหลับยาวยาวอ่ะ
เรื่องของฉันน่ะฉันเข้างานสายได้ไม่เป็นไรเจ้านายไม่ว่า
อืม เออสร้างดวงบนหมอนต่อ
พวกนี้
โอ้ยโหด
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย